ตรงนี้เรือพระที่ว่า ได้รับรางวัลมาอยู่ฝั่งนี้หมดเลย คนเยอะมากครับอยู่ที่สระบัว สระบัวสงขลา ตรงหาด ใกล้ๆหาดสมิหลา ตรงนี้ก็สระบัวที่จัดงานนะนี่คือสวนสาธารณะ นู่นไปไกลถึงนู่นยาวไปข้างในนะฮะเรือพระแต่ตรงนี้คือน่าจะเรือพระที่ได้รางวัล จากการแข่งขันโอ้โหสวยตรงนี้ คนเยอะมาก เดี๋ยวเราไปดูฮะไปดูแต่ละวัด สวยๆต้องอยู่ที่นี่ครับ
รู้ชะตากรรม
นี่ของสวยอยู่นี่นี่อะไรอีกเนี่ย นางนพมาศเหรอ โอ้ของสวยอยู่นี่ เดินให้ไวเลยเพลง โอ้ยหลงมึนอยู่ ของสวยอยู่นี่ของสวยอยู่นี่ นี่ สวยไหม ของสวยก็ให้ว่าอยู่ข้างนอก เขาไม่บอกว่าลำไหนรางวัลที่เท่าไหร่ นี่นะ วัดอะไรนี่วัดอะไร วัดมะขามเหรอวัดมงวัดขามอะไรนะ วัดมะขาม คลาย โอ้โหดูอลังการงานเวอร์ สวยสวย โอ้โห โอ้โห ของสวยอยู่นี่ของสวยอยู่นี่ เป็นไงเป็นไงเป็นไง นี่งานแข่งชักพระงานแข่งเรือมันไม่ใช่แข่งเรืองานชักพระ
จะเลื่อนตอนญาติโยมมาทางนี้มาทางนี้เรื่องราวัฒนตุใจ
ประเพณี โอ้โหดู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 
ใจใส่บาตรต้องการจะบูชาหลวงปู่ทวดลูกละ39
เป็นไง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 
บาท
เจ๋งไหมเจ๋ง
เอาซาธุซาธุรับเอาส่วนบุญทุกๆคน
ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อยยืนตรงนี้หันมาหันมา เร็ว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 
เอาพี่น้องไป
แจ๊ะ
มานะครับนี่คือเรือปลาที่
ถ่ายวิดีโอพร้อมถ่ายรูปได้นี่กดตรงเนี้ย
ไปเรือ นะครับไม่ได้ เรือนะครับ
กดตรงเนี้ย
นะครับ
แจ๊ะ ได้รูปนิ่ง
พี่น้องต้องการใต้ดู
วิดีโอไม่ต้องไปกดหยุด
ใต้ นะครับ
โอ้โหสวยๆทั้งนั้นเลย
สถาน
เมื่อกี้เราไม่น่าจะเดินไปข้างในเนาะ
ใจเวลาหน้านะครับโดย
มาตรงนี้ก็เหงื่อแตกแล้วสวยๆ
ที่เป็นจุดเป็นของข้าพรรษา
โอ้ โอ้
แม่ปลายออกมานะครับ
อันนี้วัดอะไรอ่ะ วัดบาง
หน้า
นะก็มีป้ายบอกไหมวัดบางดาน
กลางวัดนะครับชาวบ้านนะครับกลางวัดกับชาวบ้านลงมือกันทำกันนะครับช่วยกันทำกัน
วัดบางดานนะ
การโยมก็มีจิตศรัทธาได้สร้างกันนะครับ วัดอุทัยให้ไป 30 กว่าปีนะครับ
วัดบางดาน
ยึดไป30 กว่าปีการทำเรือปลานะครับก็ไม่ก่อนในของเข้มสมัย้
โอ
ก็ยึดไว้ นะครับ พอตันจะอาทิเจ้าวาดแต่สิ้นบุญก็ไม่มีใครติดตามขึ้นมา เมื่อ ท่านเจ้าวาดดื้อมาเป็น วันกนิดขึ้นนะครับ รวด5 พรรษาได้จิตสร้างเรือปลาขึ้นมาลาวนะครับ ยังมีสร้างกับชาวบ้าน
เหงือกแตกซึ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 กแล้วคนเยอะมาก
ขึ้นมานะครับ
นัวของดีอยู่นู่นอยู่ท้ายๆนู่น
สร้าง
เพลง
ไม่
เอามาดูวัดนี้ก่อน เรือพระอนุรักษ์ท้องถิ่น
นะครับ
โอ้นี่วัดหนองหอย
จาก ทำนะครับ
ไปดูวัดโน้นต่อ
เจหลังจาก
เสียงเพลงเข้ามาครับไม่รู้ว่าจะเป็นอะไรบ้าง
ครับ มาสมัยนี้แบบช่วยห้ามใจโคมนะครับแบบช่วยห้ามกับแบบ
ดูวัดนี้ด้วยวัดนี้ด้วย
ช่วยห้ามก็ใจโคมช่วยแต่ละลำนะครับพี่น้องลำพี่น้องแล่10
โอ้
ว่าลำนะครับ ยังไม่รู้ที่ว่าวัดในกล่องเจมปีนี้นะครับ
อันนี้คือส่งเข้าประกวด
ไม่รู้นะครับ
วัดอุทัยธารามนี่วัดอุทัยธาราม
พี่น้องที่ ว่านไปว่านมาทำบุญกันแหล่บ้านต้องบ้านนะครับก็เราประชวนบุญตุกตาและเดินทางปลอดภัยทุกประการนะครับ คณะกรรมการก็วัดอุทัยก็สนับสนุนบุญตุกตา หนึ่งสิ่งใดก็สมปรารถนานะครับหนึ่งสิ่งใดก็สมปรารถนาทุกประการนะครับ
นี่วัดอะไรอ่ะ โอ้สวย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 
พี่น้องที่เดินไปนะครับชมเรือปลาพี่น้องครับนี่
โอเคครับ นี่คือ
ก็วัดอุทัย
เรือพระในจังหวัดสงขลาครับอยู่ที่สระบัว
พี่น้องเนี่ยเรือ
เขาเอามาแข่งกันประกวด โอ้โหสวยๆอยู่ฝั่งนี้ โอเคครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ